เท่าทันกิเลตันหารู้เท่าทันร่างกายสังขารทั้งปวงถ้าไม่รู้เท่าทันแล้วมันก็หลงมันหลงไปยึดถือเอาอะไรต่ออะไรในโลกสงสารอันนี้ มันสำคัญว่าโลกสงสารอันนี้เป็นสิ่งที่น่าอยู่น่าอาศัยแท้ที่จริงแล้วมันไม่มีสิ่งใดเป็นสิ่งที่น่าอยู่น่าอาศัยทั้งภายนอกและภายในภายในก็ได้แก่ร่างกายอันนี้ นองเพ่งดูให้ดีไม่ใช่ว่ามนเป็นสิ่งที่น่ายินดีพอใจอะไรมันมีหนังหุ่มอยู่เท่านั้นเองนะจึงพอดูกันได้ถ้าหลอกหนังออกเสียแล้วไม่มีอะไรเป็นของสวยงามเป็นของที่น่ารักน่าพอใจอต่าง เอาให้ใครใครก็ไม่เอาไอ้ที่มันพอดูกันได้พอมีหนังหุ้มอยู่อวัยวะภายในยนี่มีแต่น้ำเลือดน้ำเลือ้อน้ำน้องน้ำลายน้ำโมกพวกจำพวกน้ำ มันก็ไม่มีของน้ำสิ่งใดที่มันจะน่ายินดีพอใจเลยเฉพาะธาตุดินเช่นี้มันก็นองกลวดดูสิธาตุดินะผมขนและบฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืด ไตปอดใส่ใหญ่ใส่น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าเนี่ยเมื่อกลวดดูให้ละเอียดทีท่วนแล้วถ้าดินก็ไม่มีสิ่งใดน่ายินดีพอใจเลยผมเถอะเอาอกขึ้นมาแล้วถ้าไม่รักษาไม่พอกไม่ล้างไม่อาบน้ำ มันก็เกิดรังแคขึ้นเกิดเหงื่อใครจับเกิดกังทรงกินเม้นผมนี่นะไม่ใช่ว่าเป็นของสวยเมื่อไรเอาหาเงินหนะ้าทองได้มาแล้วก็ไปหาช่างเสริมสวยเขาตกแต่งให้ให้ดัดไทยงอไปอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าขาดการตกแต่งแล้วผมนี่มันกไ็ไม่มีอะไรสวยงามเลยยังโสกปกอย่างที่ว่านั่นเนี่ยเพียงแยบพิจารณาดูผมอย่างเดียวมันก็พอแล้วพอหน้าเบื่อแต่คนส่วนมากไม่ได้พิจารณามันนะมีแต่เกิดมาแล้วก็มาหลงอยู่ในสิ่งบนี้ หาทางตกแต่งมันกบเกื่อนความไม่สวยไม่งามมันไว้ผิวพรรณมุนี่ก็เหมือนกันนะต้องอาบน้ำทุกวันทุกวันมันก็จึงมีไม่ส่งกลิ่นเหม็นออกไปถ้าน้องไม่อาบน้ำสะเก็ดวันน้องดูซินี่มันจะส่งกลิ่นเหม็นออกไปใกล้กันก็ไม่ค่อยได้เลย เพราะอะไรนะก็เพราะว่ารูปทั้งพวงนี่เนี่ยมันเกิดแล้วมันดับไปรู้ได้ยังไงว่ารูปเกิดรูปดับก็รู้ได้นี่แหละมันจะยากอะไรแล้วดื่มน้ำเข้าไปเอาน้ำไปทำหน้าที่เลี้ยง ร่างกายไปชั่วระยะหนึ่งในมันก็กลายเป็นของเสียไปแล้วก็ถ่ายเทออกมาก็ชื่อว่ารูปแตกรูปดับเหมือนกันอาหารรับประทานเข้าไปแล้วไปยถาดย่อยส่วนละเอียดก็ซึมซาบเข้าไปเลี้ยงร่างกาย ส่วนยาบถึงเวลาแล้วก็ถ่ายเทออกไปนั่นเราเรียกว่าลูกดับอย่างนี้แหละเมื่อเวลาทำงานหนัหนกๆเข้าไปหรือว่าถูกแดดร้อนๆอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายน้ำหม่นั้นนะ่ะมันก็ซึมออกมาตามขุมขนเราเรียกกันว่าเหงื่อคล ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานมันจับกันมากเข้าไปมันก็กลายเป็นใครวน,นี้นะถ้าไม่ชำะระล้างมันก็ส่งกินเหม,ม็นก็อย่างนี้นะอันเมื่อค้นดูเมื่อกลัวดูให้ละเอียดถีท้วนแล้ว มันไม่มีอะไรสวยงามไม่มีอันใดที่น่ายินดีพอใจแต่คนส่วนมากมันไม่ค่อยพิจารณากันดังนั้นมันจึงหลงไหลมัวเมากันจึงไม่คิดที่จะหาทางให้หลุดให้พ้นไปจากรูปจากนามอันนี้ มัวเมากันอยู่นั้นแหละอ่ามันเหม็นหลเอาน้ำอบน้ำหอมมาพรมเข้าไปให้น้ำอบน้ำหอมมันส่งกินออกมาแทนเอาไปกลบกินเหม็นในร่างกายนั้นไว้มเมื่อกกายใกล้ผู้ใดเข้าไปก็โอ้ คนนี้กลิ่นหอมดีคนวะที่แท้แล้วไปเอาน้ำหอมหนุ่นมาทาไว้ทางหากกลิ่นธรรมชาตินั่นไม่มีหอมหรอกนี่แต่เหม็นอันนู่นี้นะเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องพิจารณาดูเพราะว่าโวงจิตนี่อาศัยอยู่ร่างกายนี้ อาศัยอยู่ร่างกายนี้แต่ไม่รู้แจ้งในร่างกายนี้ตามเป็นจริงมันจึงหลงยึดหลงถือว่าเป็นของสวยของงามเป็นของเราเป็นของเขาลองพิจารณาดูให้ดีเป็นเช่นนี้แหละจิตใจที่ไม่ได้ฝึกผนอบรมให้เกิดปัญญาความรู้ความฉลาดแล้ว มันจะหลงไหลเห็นผิดเป็นชอบเกี่ยวกับร่างกายสังขารอันนี้เนี่ยเมื่อเมื่อมันเห็นผิดเป็นชอบนั่นแหละมันถึงได้ติดถึงได้คล้องอยู่ในรูปในนามอันนี้จึงต้องเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่กับรูปกับนามอันนี้ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่พบมาแล้ว เพราะมันไ,ไม่ได้เบื่อหน่ายมันไม่ได้พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนถ้าผู้ใดพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วจะเห็นว่ารูปนามอันนี้ไม่น่ารักใครพอใจและไม่น่าเกลียดชังอะไรหากเพ่งพิจารณาให้ละเอียดเข้าไปเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ของเราหนี่ จะไปเกลียดชังมันทำไมอ่ะอนนถ้าถ้าไปเกลียดชังมันมันก็มีรักน,นั่นแหละถ้ารูปใดประดับตกแต่งให้สวยงามขึ้นมานะก็หลงรักนนถ้ารูปใดไม่ได้ตกแต่ง่อยตามยาถากรรมขี้ร้ายเกลียดชังอืนน อย่างนี้มันไม่เป็นทางพ้นทุกข์ไม่เป็นมัตสิมาปฏิปทาไม่เป็นทางสายกลางทางสายกลางแล้วก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไรเ้าเผึกจิตใจนี้ให้เป็นกลางต่อนามต่อรูปอันนี้เลยอย่าไปยินดีกับมันอย่าไปยินร้ายกับมัน พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนถ้าไปยินดีไปยินร้ายกับมันอยู่มันก็ต้องติดต้องคล้องก็ต้องใช้มันทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้างเนี่ยจะจิตที่มันไปหลงยึดถือขันหานี่มันไม่ใช่มีแต่ทางดีนะอยู่ภายในเนนะี่ย ทางชั่วก็มีบางทีจิตนี้มันก็เดินไปทางชั่วบางทีก็เดินไปทางดีเพราะข่าที่ตนไม่รู้นี่มันมีตัณหาวิชาครอบงำอยู่กับพราะเหตุด้านั้นแหละเพียงได้เที่ยวเกิดเที่ยวตายอาศัยขันห้านี่มานับชาติไม่ทวนแล้ว เมืนี้เมื่อเราได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็น,นับว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะพึ่งทำความรู้เท่านามรูปนี้ตามเป็นจริงไม่ไม่ใช่จะมาหลงอยู่ตลอดการอันพระพุทธเจ้ามาบังเกิดในโลกเพื่อโปรดสัตว์ ให้พ้นจากทุกข์ภายในสงสารก็ทรงโปรดสอนให้จิตตรงนี้ให้รู้แจ้งในนามในรูปในขันห้าอันนี้ไม่ถือว่าเป็นเราเป็นของของเราจุดประสงค์ของพระองค์อยู่ตรงนี้เองจุดประสงค์แท้ๆดังเช่นคำทำวัดเช้านั่นเมื่อ แปลออกเป็นภาษาไทยแล้วก็ได้ความว่าอันพระพุทธภาคเก้านั้นทรงแสดงธรรมมากกว่าอย่างอื่นนั้นได้ทรงแสดงเรื่องขันหานี้รูปก็ไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เรา ไม่ชองไม่ใช่ของของเราแล้ไม่ใช่ของเขาส่วนมากพระองค์มักจะสอนอย่างนี้มันก็เป็นความจริงแหละเพราะว่าจิตใจมันคล้องอยู่ในโลกอันนี้มันก็เป็นทุกข์มันพ้นทุกข์ไปไม่ได้คือมันคล้องอยู่ในขันห้าอันนี้นะนัน่หันใจของท่านผู้ใดฝึก ให้ดีให้มีปัญญารู้แจ้งในขันห้าตามไม่จริงแล้วไม่ยึดถือว่าเป็นของตัวของตนของเราของเขาปล่อยวางไว้ตามสภาพของมันอย่างนี้นะท่านผู้ชน,นั้นท่านก็พ้นทุกข์ไปได้เพราะเมื่อจิตปล่อยวางแล้วมันก็ไม่มาเกิดในขันห้านี้อีก เมื่อไม่เกิดขันฮะเมื่อไม่ไม่ได้เกิดในขันห้านี้แล้วมันก็ไม่ทุกข์เพราะจิตนี่จะเป็นทุกข์กพราะมาอาศัยขันห้าอันนี้มันเป็นของไม่เที่ยงมันวิบัติมันแปรปรวนไปอยู่นั้นเวลามันยังไม่แตกดับนี่มันก็กระทบกระทั่งกับจิตนี่ถ้าไม่จิตปันไหวไปมาเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่นั้น คนส่วนมากก็มาหลงในเวลาที่มันเป็นปกติไม่วิบัติแปรปรวนนั่นแหละมาหลงสำคัญว่าตนยังสบายอยู่ตนยังจะไม่ตายง่ายแล้วก็เพลินก็เมาไม่แสวงหาที่พึ่งของจิตใจไว้คนส่วนหลายมากกักจะประมาทอย่างนี้แหละเมื่อเวลา เจ็บหนักตรงที่จึงนึกถึงบุญถึงคุณจึงนึกถึงพระถึงเจ้าเอามาเป็นที่พึ่งเวลาธรรมดาปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปทั่วไม่ควบคุมจิตของตนให้ตั้งมั่นในบุญในคุณไว้เสมอเมื่อเวลาเจ็บหนักตรงแล้ว มันไม่มีกำลังใจที่จะนึกถึงใดเพราะกิเลสกรรมวิบาวันครอบงำจิตไว้หมดตนไปสร้างมันขึ้นมาครอบงำตัวเองอย่างหนาแน่นเพราะฉะนั้นเมื่อเจ็บหนักลงไปแล้วมันไม่มีทางที่จะนึกถึงบุญกุศลได้ทุกขเวทนาครอบงำแล้วก็ดิ้นลนกระสับกระส่าย ไม่เป็นอันสงบจิตอยู่ได้เลยกำหนดรู้เท่าสังขารน,นามรูปนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเวลาปกติใจก็อ่อนแอไม่เข้มแข็งเพราะว่าไม่สั่งสมบุญกุศลคุณพระรัตนะไกลไว้ในใจ เป็นแต่สั่งสมแต่อารมณ์แห่งความโลภโกรธหลงบอ่อะไรต่ออะไรไว้อย่างนี้นะใจมันไปฝักไปไปในทางอากุศลนั่นทีนี้เมื่อเวลาเจ็บหนักลงมันก็มีแต่อกุศลนั่นนะเป็นเจ้าเป็นใหญ่อยู่ในจ,ใจิตใจมันชอบกับมัน ไม่ใช่ว่าบาปกรรมมันเกิดเองมันไม่ใช่นะจิตใจนี่นะสร้างขึ้นต่างหากนี่จิตสร้างความโลภขึ้นมาเห็นคนอื่นเขาได้ดีมีสุขมีสมบัติพัสถานมากจิตก็เพ่งเล็งไปอยากได้อยากได้มาเป็นของตน จิตมันสร้างความโกรธขึ้นในตนใครทำอะไรไม่ถูกใจมันก็โกรธแล้วมันก็ยึดความโกรธนั่นไว้เมื่อไม่ได้โอกาสจะทำร้ายผู้ที่ตนโกรธนั่นก็ผูกโกรธไว้ในใจหาหนทางที่จะแก้แค้นอยู่อย่างนั้น ท่านเรียกว่าพยาบาทนั่นเองนี่กิเลสเหล่านี้จิตสร้างขึ้นดางห่างนี่ถ้าหากว่าเรื่องไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งมาไม่โกรธเสียระงับยับยั้งจิตใจไม่ได้เกี่ยวกับคนก็ดีเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับสิ่งของอะไรใดไก็ทั้ง มันผิดหวังมาอย่างนี้ก็แล้วไปก็ไม่โกรธไม่ชุนเสียวฝึก,กจิตนี่อย่าให้มันโกรธอย่าให้มันชุนเสียวมีสติคอยยับยัง้งจิตนไว้เสมอเราฝึกไปนานๆานเข้าสติมันแก่กล้าเข้าไป มันก็ห้ามจิตนี้ได้ให้เข้าใจเรื่องใดๆก็ตามนะเกิดขึ้นนะเรามีสตินี่ห้ามจิตไปไม่ให้ส่งเสริมเรื่องนั้นนั้นเช่นนี้นี่เรื่องนั้นนั้นก็ตั้งอยู่ในจิตใจไม่ได้ก็ยอมดับไปเป็นงั้นแต่คนส่วนมากไม่เป็นอย่างว่านี่นี้ เรื่องดีเรื่องชั่วอะไรมากระทบจิตใจในะยึดเอาหมดเลยยึดเอาด้วยความยินดีบ้างยึดเอาด้วยความยินร้ายอยู่อย่างนี้นะนั่นเรียกว,ว่ามันหลงอ่ะหลงเข้าใจผิดเลยความหลงก็จิตเป็นผู้สร้างขึ้นจิตก็คิดเรืลอยไป หาเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อะไรนั่นแล้วก็เกิดความเห็นผิดเป็นชอบขึ้นมาสงสัยลังเลเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องคุณเรื่องโทษเรื่องนรกสวรรค์นิพพานมีแต่สงสัยล้ำไปคนหลงอะ่ะมันเป็นอยังังนั่น,น,นลองสันนิษฐานดูอ่กิเลสต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่จิตเป็นผู้สร้างขึ้นทั้งนั้นเลยถ้าจิตไปสร้างขึ้นแล้วไม่มีอ่ะอผู้ใดรู้อย่างนี้แล้วก็จะไปสร้างมันขึ้นมาทำไมอ่ะพอสร้างมันมาแล้วมันก็มาเผาจิตนี่แหละให้เดือดร้อนอเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่ามันมาอยู่ในจิตใจนี่มาดี มันอำนวยความสุขให้แก่จิตใจหาไม่ได้เลยม่แต่มันมาอำนวยความทุกข์ให้แก่ดวงกิเลสเหล่าเนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้หาแนทางละเว้นจากความโลภด้วยการให้การบริจาคทานบ่อยๆ เมื่อใจมันชินต่อการบริจาคทานเข้าไปแล้วความโลภความตนีเหนียวแน่นอะไรมันก็เบาลงไปเรื่อยๆทรงสั่งสอนให้เจริญเมตตาการุณาให้มากๆเพื่อระงับความโกรธอันมันที่จิตหลงหลงไหลสร้างขึ้นมาไว้นั่นเอง ถ้ามันมีธรรมะเหล่านี้เกิดขึ้นในใจมากๆเข้าไปแล้วความโกรธมันก็หายหน้าไปเพราะมันเป็นคุณธรรมเครื่องระงับกิเลสอย่างนี้โดยตรงเลยเราจะไปเอาเวทมนตล์คาถาอย่างอื่นมากำจัดกิเลสเหล่านี้ไม่ได้เลยะนะได้พึ่งพากันเข้าใจ การทำใจให้สงบระงับก็เป็นวิธีหนึ่งที่ระงับความหลงพอเมื่อจิตใจสงบระงับแล้วปัญญามันบังเกิดขึ้นมันมองเห็นทรลุปป,ปุ่งเลยความจริงของชีวิตนี่มีอย่างไรมันก็มองเห็นได้ชัดเจนไปอย่างนั้นดังนั้นอ่ะ วิธีระงับความหลงจึงอาศัยการทำสมาธิภาวนาบ้างการฟังบ้างการภาวนานี่มันก็ให้เกิดปัญญาอันสุข,ขุมรุ่มลึกรู้แจ้งกิเลสอันละเอียดได้ปัญญาที่เกิดจากการฟังนี่ยังไม่ละเอียดพอแต่มันก็เป็นบันไดไต่ไปหา ปัญญาอันสุขุมละเอียดอย่างที่ว่านั่นแหละมันเป็นขั้นตอนไปการฟังการเรียนการจำโมเนะมันถ้าเปรียบบันไดแล้วก็เปรียบเหมือนบันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขึ้นไปอย่างนั้นเนี่การภาวนาอบรมจิตใจฉเฉลียวฉลาดนี่อุปมามันจะขึ้นบันไดไปถึง ขั้นบนสุดไปแล้วมีแต่จะย่างขึ้นไปสู่บนเรือนมันเป็นอย่างนี้เรื่องปัญญาก็ดีมันเป็นขั้นตอนไม่ใช่ขั้นเดียวแต่คนส่วนหลายนั่นว่าอย่างนั้นก็ชอบแต่การฟังหรือการเรียนเท่านั้นเนี่ยการเรียนการจำเอาที่ท่านเรกวะทรงไว้ซึ่งพธิพ์ทพ เพียงแต่เรียนแต่จำไว้เท่านั้นนะ่ะไม่ลงมือปฏิบัติไป้ฝึกฝนไปตามธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสแสดงไว้ที่ได้เรียนได้จำมานั่นนะไม่พิจารณาเอาธรรมะอันนั้นมาใช้ระงับกิเลสมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะ่ะทำไว้เฉยๆเหมือนอย่างยาหมอเขา บอกแล้วให้อ้กินยาเม็ดนี้นะอย่างนี้นะผู้นั้นไม่กินเนะ่ยเมื่อไม่กินแล้วยามอยู่ข้างๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่อร่างกายต่เมื่อกินเข้าไปหุ่นยามไปทำหน้าที่ขจัดโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในร่างกายเนี่โรคภัยหายไปยา นั่นจึงมีประโยชน์ต่อร่างกายฉัน้นใดก็อย่างนั้นแหละพระทกรรมสอนของพระพทธเจ้าสมัยทุกวันนี้เรียกว่าพิมพ์กันใส่กระดาษไว้เอาใส่โตู้ไว้เช่นพระไกรปิฎกหมูนนี่อันพระธรรมกรสอนนั้นดีอยู่จริงแหละอยู่ในตูนะ้นั่นแหละ แต่มไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ไม่ปฏิบัติตามเหมือนยาเก็บไว้ในตูต้เฉยเวลาเจ็บไข้ามาก็ไม่เอายา้มารับประทานอย่างนี้ยามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็อยู่ในตู้เฉยเนี่สาเหตุที่มันจะมีประโยชน์ได้ก็เพราะเราใช้สอยอ นี่แหละอุปมานีข่ขอให้พากันเอาไปคิดไปตรองให้ดีเราจะได้รู้ได้เข้าใจว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ต้องมีโอปนายกโกน้อมเข้ามาหาจิตใจมันจึงได้ประโยชน์ถ้าอยู่แต่ตำราจำอยู่แต่ด้วยสัญญาที่เถยๆยอย่างนี้ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรเลย เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละเมื่อรู้อย่างนี้แล้วพึ่งพากันมีโอปนายิโกให้น้อมอภิธรรมนั้นเข้ามามาระง,งับกิเลสในหัวใจตัวเองให้ได้เช่นอย่างที่กล้าวมาบ่อยๆอ,อยู่คันเมื่อเมตตากรุณาบังเกิดขึ้นในดวงกิจแล้ว ไอ้ความโกรธความไม่บาดมันก็บรรเทาเบาบางไปอย่างนี้นะเมื่อฝึกใจให้สันโดษยินดีตามมีตามได้ในปัจจัยเครื่องอาศัยอย่างนี้ไอ้ความโลภความตณีต่างๆมันก็หายไปอย่างนี้แหละจึงว่าพระธรรมนะ่ะเป็นเครื่องระงับกิเลสตัณหาได้จริงๆ đăng ra đèn mà